สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับพรานหมีกับช่องพรานหมีล้นแหลกครับพี่น้อง วันนี้ก็พามาดักหนูครับผมยามเย็นๆมาแต่นานแล้วเลยครับผมมาดักหนูครับพี่น้องใส่กับครับเหมือนเช่นเคยเลยครับพี่น้อง มีกับมาประมาณยี่สิบหลังครับวันนี้กับเล็กครับผม กับขีดใต้ครับ กับขีดใต้อ่อนกับขีดใต้อ่อนนะครับขีดใต้อ่อน เหยื่อของผมก็เป็นขีดใต้อ่อนแบบนี้เลยนะครับผม เสริมทับด้วยน้ำหอมสีฟ้าครับผม เดี๋ยวเราจะไปดักกันเลยนะครับพี่น้องตอนนี้ก็ใส่มาแล้วนะครับประมาณสิบกว่าหลัง เหลืออยู่ประมาณหกเจ็ดหลังครับพี่น้อง นั่งพักก่อนครับเดี๋ยวไปดักต่อกันครับเราคำๆคอยมาดูกันครับว่าจะมีแต้มมีอะไรไหม หมายก็เป็นนานะครับผม นาที่ลอยเขาเกี่ยวเขาแล้วครับพี่น้อง ลอยคนก็มากวนบ่อยแล้วครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะมีตัวไหมวันนี้ ตอนกลางคืนบางทีอาจจะเอาตอกมาเขย่าได้ครับพี่น้องเดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะมีแต้มจะแต้ม โอเคครับผมเดี๋ยวมาชมหมายกันเลยครับ ครับผมพี่น้องหมายของผมวันนี้ก็เป็น นาล่างนะครับผมนาที่เขาเกี่ยวเขาแล้วครับนี่ครับ มานี่แหละครับผม ป่าก็โลกแตนก็อย่างเยอะ ครับผม แตนอยู่ตัวนู้นเต็มเลยผมก็ใส่มาได้ประมาณสิบหลังนั่นแหละครับ โอเคครับผมไงผมก็ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจได้เลยครับผม ช่องน้องใหม่กำลังหัดทำครับผมฝากดันฝากนั่นเลยครับผมกดถูกใจกด subscribe ครับผม นี่ครับเราจะมาใส่กันตรงนี้ครับสักคันหนึ่ง ทางเนียนๆครับรอยเขาก็มากวนบ่อยแล้วครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะมีแต้มไหมครับผมตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวใส่เยกสามสี่หลังกลับบ้านกันครับแล้วกลางคืน เราค่อยมาดูกันครับว่าจะมีแต้มมามีอะไรไหมครับผม ไปครับใส่กันเลยครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องมาใส่กันเลยครับนี่ เหยื่อใส่ประมาณนี้แหละครับผม เหยื่อก็ซื้อเข้ามาครับพี่น้องเอ้ย ขี้เกียจทำ ขี้เป็นขี้ไตแหละครับก็กับเล็ก มาใส่กันเลย ใส่ยิกสี่หาหลังก็จะกลับแล้วครับ ใส่นิ้ว หายามาโป้ไว้ครับ ไปครับผมเดี๋ยวใส่หลังต่อไปกันครับ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตใส่ต่อกันนะครับผมพี่น้อง เรามาพบกันตอนค่ำๆอีกทีนึงครับว่าจะได้ตัวไม่ได้ตัว ไปครับไปกันเลยครับเดี๋ยวไปใส่เพิ่มครับ เหนียวดีแท้ตาย หนาว เหนียวแท้ อีหนูกัดละไปหายเงียบ ที่ยังเหนียวอย่างเหนียวเหนียว ภาษาของตัวเอง ไปครับลุยกันต่อครับพี่น้อง ครับผมก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ประมาณเกือบยี่สิบหลังแล้วครับ เดี๋ยวค่ำๆคอยมาดูครับว่าจะมีแต้มไม่มีแต้มครับผม เดี๋ยวกลับไปกินข้าวก่อนครับ ไปครับผมกลับบ้านกันครับพี่น้องยังไงผมก็ฝากติดตามได้นะครับผมอย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับผม ไปครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วกลับบ้านกัน ครับผมก็ได้เวลาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปยามบ่วงกันเลยนะครับ เตรียมของมาเรียบร้อยแล้วครับผมมีอาวุธคู่กายมาหนึ่งกระบอกครับผม เพื่อได้มาสั่นต่อกันต่อครับพี่น้อง เดือนหงายนะครับผมวันนี้ นู่นครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับว่าจะมีแต้มไหมครับ โอ้ฟ้ากระแจ้งหลังช้างเลยครับ โอเคครับผมไปกันเลยครับพี่น้อง ไปเลยครับผมเดี๋ยวไปชมกันหลังแรกครับว่าจะมีอะไรติดไม่มีครับผม มีหรือไม่มีมาลุ้นกันเลยครับผม หลังแรกอยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้อง ในป่า เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ มีไหมมีไหม มีไม่มี ยังไม่มีนะครับผมอยู่ในช่องนี้ครับ ไปครับผมรุ่นหลังที่สอง หลังที่สองอยู่แถวแถว แถวแถวตรงนี้นะครับ ลงไปข้างล่างครับผม ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดครับน้องโอ้ยตกหลุมอากาศ มีไหมครับหลังที่สองเป็นไงบ้าง ชมก่อน โอ้ยังอยู่ดีครับพี่น้องหนูยังไม่ออกหากินเลยครับเหยื่ออยู่นี่นี่ครับ ไปหลังต่อไปครับ โอ้ยจะได้บ่เนาะวันนี้ หลังที่สามก็ยังอยู่ดีครับพี่น้องอยู่ในกอไม้ครับ นี่ครับผม ไปต่อกันครับ หลังที่สี่ครับพี่น้อง หลังที่สี่อยู่ตรงนี้ครับผม หาห่วงก่อนหากับก่อนครับ โอ้ย เอามีแต้มครับพี่น้อง หนารูเลยครับ ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม ออ ตัวไม่ใหญ่ครับหนูครัว นี่ครับผม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับผม ปลดเอาแต่หนูไปพอครับพี่น้องเอากลับไว้ขึ้น โอ้ย ตียังแม่นครับตีหัวเลยตัวนี้ หนู ลูกหนูครับพี่น้อง หนูครัวหนูครัว ครับผมหนึ่งแต้ม ลองดักไว้ครับเช้าค่อยมาลุ้นกู้พร้อมกันทีเดียว ไปกันเลยครับผม ไปรุ่นต่อเลยครับ ภาพอาจจะเขย่าด้วยพี่น้อง มือผมไม่นิ่ง เดี๋ยวหาก่อนครับพอดี เขามาตัดหญ้า อยู่แถวนี้นะครับคันนึง ยังไม่ เข้านะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไงผมขออนุญาต สักครู่นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันฟังกันครับ ครับผมพี่น้องก็คืนก็ยามเสร็จแล้วครับผม มาชมผลงานกันเลยครับพอได้อยู่ครับผมแต่ตัวไม่ใหญ่ครับ มีแต่หนูหน่อย มาชมกันเลย นี่ครับผมผลงาน ได้หกแต้มครับพี่น้อง หนูคั่วครับมีหนูเครื่องๆอยู่แค่สองตัวครับผม ไปครับเดี๋ยวเช้าค่อยมาลุ้นอีกจักทีครับพี่น้อง ยังไงตอนนี้ผมก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับค่อยมาลุ้นกันเช้าๆนะครับเนาะ ไปครับผม กลับบ้านก่อนครับเก็บของก่อน โอเคครับผมไปกันเลยกลับบ้านกัน Let's go สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆสายๆครับพี่น้อง ก็พามากู้กลับครับผมเมื่อคืนก็ได้ไปแล้วครับหกตัว เดี๋ยวค่อยดูตอนเช้าว่าจะได้จักตัวไหมด้วยครับผม แต่ผมคิดว่าบางที่หนูอาจจะวิ่งแค่ช่วงเย็นครับ ว่าอากาศเมื่อคืนเดือนมันหงายท่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกู้กันเลยครับ ไปครับผม ครับผมพี่น้องก็ ไปกู้กันต่อเลยครับผมผมก็กู้มาแล้วครับประมาณสามหลัง นี่ก็หลังที่สี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะมี ที่จักตัวไหมเดี๋ยวเอากล้องตั้งไว้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปกู้ขึ้นมา กลับก็อยู่ข้างล่างนู่นนะครับ โอเคผมเราไปเอามาก่อนครับ เอาพี่น้องมีแต้มครับผม นี่ครับ ได้ตัวครับหลังนี่ หนึ่งแต้ม นี่นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับพี่น้อง ได้ครับหนึ่งตัว มีแต้มครับหลังนี่ ไปครับผมไปหลังต่อไปกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวครับเก็บงูก่อน ได้แล้วหนึ่งแต้ม ไปครับ หลังต่อไป ก็มีรอยคนมากวนบ่อยเลยครับน้อง ใครจะเป็นลูกหนู หนูควาหนูควา นี่ครับหลังนึงก็อยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่ครับผมหลังนึงอยู่ตรงนี้แหละ อันนี้ก็ยังไม่ดีดเลยครับ เดี๋ยวกู้ก่อนครับ เชือกอยู่ไหน ไปครับ ไปต่อ กันเลย ครับผมหลังนึงอยู่ตรงนี้แหละยังไม่ติดเลยครับ สงสัยไม่วิ่งว่ะ เออ นี่ก็หลังนึง ยังไม่ติดครับพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวไงผมขอเดินเก็บสักครู่นะครับผม เราค่อยมาชมผลงานกันครับไปครับผม ครับผมก็ดูกับเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง กับสิบกว่าหลังก็ตอนเช้าก็ได้หนูประมาณสองตัวนะครับผม ครับผมนี่ครับผลงานตอนเช้า ได้สองหางครับ ก็พอได้อยู่นะครับผมเมื่อคืนได้ไปแล้วครับหกตัว รวมกันทั้งหมดก็เป็นแปดตัวครับผมพี่น้อง ไปครับผมกลับบ้านกันครับเดี๋ยวไว้ ว่ากันใหม่ ไปหาที่ใหม่ดักต่อครับ พบกันใหม่หมายหน้าครับผม สำหรับหมายนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพี่น้องยังไงผมก็ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ด้วยครับผม ไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ